ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการสร้างมุมกันค่ะ จะมาสร้างมุมกันนะคะ วันนี้ อ่ะ เป็นอย่างไรมาดูกันเลยค่ะ อ่ะ เราจะสร้างมุมนะคะ โดยให้นักเรียนใช้ protractor นะคะ ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ อ่ะ เราลองมาสร้าง มุม เอ บี ซี นะคะ ที่มีขนาดมุม หกสิบห้า องศากันค่ะ ทำอย่างไรคะ อันดับแรกนะคะ มุมเนี่ยมันจะมีสองขาใช่ไหมคะ อ่ะ ระยะของมุมเนี่ยว่ามันเท่าไหร่ มันก็คือวัดจากขาหนึ่งไปยังขาหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีหนึ่งขาที่นักเรียนสามารถสร้างได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยนักเรียนก็สร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อนค่ะ อ่ะ สร้างเส้นรังสีนะคะ บี ซี ขึ้นมาค่ะ เจอ B กับ C นะคะ อันนี้นักเรียนขีดเส้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องวัดอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ขีดเส้นขึ้นมา ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วตั้งชื่อว่า บี ซี ค่ะ คราวนี้เรียนดูที่ชื่อมุมเห็นไหมคะ มันจะมี เอ บี ซี ถูกต้องไหมคะอ่า เพราะนั้นมุม เอ บี ซี เนี่ยมันเกิดมาจากรังสี บี เอ กับรังสี บี ซี ใช่ไหมคะ ซึ่ง B เนี่ยคือจุดปลายนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ พอเราได้เส้นส่วนไอ้เส้นรังสี บี ซี แล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาครึ่งวงกลมมาค่ะ วัดมุม หกสิบห้า องศาค่ะ เหมือนที่คุณครูสอนวิธีการวัดมุมไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ หกสิบห้า องศาค่ะ ปึ๊บ อ่า โดยที่แขนนะคะ จะต้องขนานไปกับเส้นส่วนศูนย์เห็นไหมคะ อ่า และจุดนะคะ จุดปลายนะคะ อยู่ให้ตรง กับจุดตัดตรงนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็หาศูนย์ให้เจอค่ะ อันนี้ศูนย์อยู่ด้านในหรือข้างนอกข้างนอกคะ อ่า ข้างนอกหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมลูก เพราะนั้นเราต้องดูที่ศูนย์นะคะ เพราะนั้นเวลาวัดมุมต้องเริ่มที่ศูนย์นะคะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เขาเอาหกสิบเท่าไหร่คะ หกสิบห้านะคะ ต้องไปครึ่งนึง อ่า หกสิบห้า เพราะนั้นจุดต้องมาจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรียนจุดเอาไว้ก่อนค่ะ อ่า พอเรียนจุดเสร็จแล้วนะคะ เอาครึ่งวงกลมออกนะคะ แล้วก็ลากเส้น B A ขึ้นมาเลยค่ะ ให้จุดนี้เป็นชื่อว่าจุด A นะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะ มุมนะคะ เอ บี ซี ที่มีขนาด หกสิบห้า องศาค่ะ เป็นไงคะ อันนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรามาสร้างนะคะ มุม แอล อี ดี นะคะ ที่มีขนาด หนึ่งร้อยสิบ องศาค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สร้างเราก็ต้องมีเส้นรังสี อี แอล กับ อี ดี ใช่ไหมคะ เพราะ E ตรงกลางนะคะ E คือจุดปลายนั่นเองนะคะ เราก็สร้าง อี แอล ขึ้นมาก่อน อ่ะ คราวนี้ครูลองเปลี่ยนแบบนะคะ สร้างหัวลูกศรชี้ไปทางซ้ายบ้าง อ่า เราจะวัดอย่างไรล่ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ครูก็ตั้งชื่อว่า อี แอล ใช่ไหมคะ ตัว E เนี่ยต้องเป็นจุดยอดถูกไหมคะ เพราะนั้นปลายลูกศรต้องเป็นตัว L นะคะ อ่า เพราะนั้นจุด จุด จุดปลายตรงนี้คือจุด E นะคะ เอาครึ่งวงกลมมาเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า เหมือนเดิมเลยค่ะ วางนะคะ ให้แขนมันขนานไปกับเส้นศูนย์นะคะ แล้วก็จุด จุดปลายนะคะ ให้อยู่ตรงจุดตัดพอดีนะคะ แล้วเราก็ลากมองตามมาที่แขนค่ะ แล้วมองหาศูนย์ให้เจอค่ะ อันนี้ศูนย์อยู่ข้างนอก เห็นไหมคะ เพราะนั้นเราก็วัดไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ไล่ไปเลย ตึ๊ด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  เก้าสิบ หนึ่งร้อย ไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ เป็นมุมป้านนั่นเองนะคะ ให้เรียนจุดเอาไว้เลยค่ะ เอาครึ่งวงกลมออกนะคะ จากนั้นเราก็แค่ลากเส้น รังสี อี ดี ขึ้นมานะคะ ตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด D ค่ะ เราก็จะได้แล้วมุม แอล อี ดี ที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ ลองอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้จงสร้างมุม บี โอ วาย ที่มีขนาด สองร้อยยี่สิบ องศา อ้าว มุมนี้เป็นไงคะ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ แต่ยังไม่ถึง สามร้อยหกสิบ แบบนี้นักเรียนเรียกว่ามุมอะไรคะ มุมกลับนั่นเองนะคะ เวลานักเรียนสร้างมุมกลับนะคะ อ่ะ ครูจะบอกวิธีการนะคะ เราจะสร้างมุม สองร้อยยี่สิบ ไปเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าครึ่งวงกลมเรามีแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ให้นักเรียน วัดมุมที่ไม่ใช่ก่อนนะคะ สองร้อยยี่สิบ เนี่ยมันเหลืออีกเท่าไหร่ อ่ะ สองร้อยยี่สิบ เป็นมุมกลับนะคะ เราต้องสร้างจากมุมที่เหลือนะคะ มุมที่เหลือก็คือ มุมทั้งเมื่อหมุนแขนมันครบหนึ่งรอบเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ นักเรียนจะเอา สองร้อยยี่สิบ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือเราก็ต้องเอา สามร้อยหกสิบ ไปลบ สองร้อยยี่สิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือที่เราจะสร้างก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งลาก แขนก่อนนะคะ รังสี โอ บี ขึ้นมาค่ะ อ่า ตรงนี้เราจะสร้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เพราะว่า เราจะสร้างจากมุมที่เหลือค่ะ เอาครึ่งวงกลมมาวางเลยค่ะ วัดมุมขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะคะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ วางให้ตรงเส้นนะคะ เส้นแขนแล้วก็ดูจากศูนย์ค่ะ ไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ไล่ไปเลย หกสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ เจอแล้วใช่ไหมคะ จุดเอาไว้ค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ ก็ลากรังสี โอ วาย ขึ้นมาค่ะ จึ๊บ อ่า เราได้แล้วคือมุมตรงนี้ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่เราไม่ใช้ใช่ไหมคะ เราต้องการมุม สองร้อยยี่สิบ ก็คือมุมกลับตรงนี้นั่นเอง อ่า นักเรียนก็ วงได้เลยค่ะ เขียนส่วนโค้งแสดงมุมกลับได้เลยนะคะ คือมุมตรงนี้ค่ะ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ องศา เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การสร้างมุมแต่ละอย่างนะคะ ให้นักเรียน ฝึกทำบ่อยๆนะคะ ก็จะทำได้นะคะ อ่า สามร้อยหกสิบ ครูมาอย่างไร รู้ไหมคะ อ่า สามร้อยหกสิบ คือขนาดมุมของวงกลมนั่นเองนะคะ วงกลมหนึ่งวงนะคะ จะมีมุมเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เราเลยใช้ตรงนี้นะคะ เพื่อมาทำ สร้างมุมกลับขึ้นมานั่นเองนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ สวัสดีค่ะ